สวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะคะ
นี่
วันนี้มากินข้าวที่ร้านเสียพร
จ้ะ
ร้านเยาหยี
ร้านน้องชายค่ะ
เถ้าแก่ก็หล่อ
เอาสวัสดีหน่อย
น้อง
อาหารก็อร่อย
จ้าจะเค็มไปหน่อย
อีเข้ม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอย่าลืมมากินร้านอาหารเยาหยีชันแห้งอยู่เกาหลงเส่งเส่งลามโตด้วยพี่น้องแซ่บแซ่บกาเล่สาวหาย
อร่อยจ้าพูดเล่นค่ะ
เนี่ยเถ้าแก่ก็รอ
ปูผัดผง
แกกันรอ
โอ้ยมีบ่รอใส่เบิ่งคน
กะหรี่
เถ้าแก่
รอเนี่ย
โอเค ว่าไงคะ สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะเด้อมีความสุขทุกคนค่ะ
เอาก็สวัสดีอยู่หน้าประตูเนาะบ้านนี้
ก็สิเป็นหยังกับสวัสดีอยู่หน้าประตูแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะเข้าดาวนะคะคืนนี้
ที่ร้านเยาหยีร้านเสียพรน้องอ้อยค่ะ
ยายหยีค่ะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้จ้า
ขอให้ร้านเยาหยีเฮงๆรวยๆพวกเราก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆเช่นกันค่ะ
ค่ะ
พูดดีมากคุณนายเลยโอเค
วันนี้มาเยี่ยม
สวัสดีค่ะทุกคน มากินร้านอาหาร
กินร้านอาหารได้บ่
มากินอาหารไทยโอ๊ยเอาไหมคลิปนี้
ทากัน
สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี
เร็วๆ
24นะคะ วันนี้มาทานข้าวที่ร้านเยาหยีค่ะ ร้านอาหาร
มาเขาดาวร้านน้องชาย
เสียพรบอกว่า อีกไม่นานจะมีซุกี้ อีกนะ
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มพี่น้องค่ะ
ลาบก้อย
มีทั้งจิ้มจุ่ม
ไม่ต้องลาบก้อย
มีทั้งหลาบก่อยนะต่อไป สวัสดีปีใหม่จ้าทุกค
เห็นมันบ่ ฮะ
น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวยๆรวยๆเฮงๆนะคะ
ตอนนี้อิ่มท้องกันแล้วนะคะ
เฮงๆรวยๆทุกๆคนนะคะ
เหรียญวิ่งปังๆจ้า ปีเก่าผ่านไป ขอให้ทิ้งความทุกข์ความโศกนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะเพื่อนๆทุกคน ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้าปีใหม่พากันไปกินข้าวใส่พี่น้อง
กินอยู่ร้านเยาหยีจ้ะ
ไปเลี้ยงกันทั้งได้พากันไปเลี้ยงกันทั้งได
เลี้ยงอยู่นี่ล่ะค่ะ
้ปีใหม่นะพี่น้อง
เลี้ยงอยู่ร้านเยาหยีเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อเลี้ยงอยู่ร้านเยาหยีนะคะ
ทักทายสวัสดีเพื่อนๆปีใหม่นะคะ ตอนนี้รออะไรคะ รออะไรคะหญิง หญิง รออะไร
รอเขาดาวกันค่ะ
รอเขาดาวค่ะ
รอเขาดาวกัน
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สบายดีนะคะ ลมแรงมากทุกคนหน้าผากถือค่อย <laughs> ออกมาทานข้าวนะคะที่ร้านเยาหยีชานแทง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต้องตั้ง
11 12 13
ลูกค้าเข้ามาแล้วเรียกเลยฮัลโหล
10
เจ้าที่โตโซกันอยู่นี่บ่เมื่อนี่
เอ้ย
เดี๋ยวกลับมาโตโซน้ำ
มามามา
เดี๋ยวกลับมาน้ำเดี๋ยวกลับมาหา
สิไปใช้สิไปใช้
ไปโตโซบ้านบักบ้านบักปานก่อนแป๊บนึง
ไป
ฮะ
เดี๋ยวมาหาไปจับสลาก
โอเคโอเค
เอาเขาคือบริจับฉลากปีนี้ยาย
เออก็ถึงว่านั่นแหละ
<laughs> เอามูลเขาก็เป็นตาที่ตนแท้ปีนี้แม้ฉลากก็บ่ได้จับ
บ่เป็นหยังดอกเออฉลาดบ่ฉลาดเข้ากับซื้อเองตัว
บ่เป็นหยัง ดอก
บ่เป็นหยังดอก
ให้บอกกับอายโลด สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆดูคน เขารออะไรรู้ไหมรอกินขนม ของหวาน คนฮ่องกงหน้าหนาวจะชอบกินของหวาน คน อันนี้ก็ร้านไทยร้านเพื่อน สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีทุก
สวัสดีค่
ขอให้สวย
คน
ะ
ๆรวยๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
สาธุสาธุ
รวยๆเฮงๆนะคะ
พากันนั่งรอ พากันนั่งรอรออะไรคะ คุณนายเลง
รอโตโสค่ะ รอเข้าดาวนะคะคืนนี้
คือมืดยาย
โอ้มืดเด้อล่ะ
ปล่อยให้ลอยละลอง ปล่อยให้ลอยละลอยละลอง ตั้งกล้อง
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกๆคน คืนนี้เรามาเคาน์ดาวน์กันที่ร้านเยาหยีนะคะ ขอให้ สิ่งที่ไม่ดีไปกับปีเก่าให้หมดนะคะ สิ่งใหม่ๆต้องรับมา
สวัสดีค่ะ คืนนี้เรามาเฮงโจ๊กกันนะคะ เรามาฉลองปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้นะคะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะเพื่อน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามารอโตโสนะคะ มารอนับถอยหลัง ปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะเหรียญวิ่งปังๆไปเลยค่ะ
ปัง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 